ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ไปหยังเท่า
ไปอันทำแผลให้น้องเหมียว
บ่แม่นน้องดอกลูกสาว
ลูกสาว
ค่ะ
สาวสองตัวเลย
โอ้ยกอดกัน ก็มาเสียไปเฮ็ดอันหมันให้ลูกสาวค่ะ ให้จักกะแล่นกับแม่พุ่นแม่ค่ะ บัดนี้ก็รักษากันเอาใส่ อันนั้นไว้ รักษาไว้ค่ะท่านผู้ชม แผลเทิงหนาวเทิงใส่เสียให้
รักษาแผล ก็เห็นมันกับพ่อใดครับพี่น้องเนาะ ลูกมาเต็ม
แมวจรมาอยู่นำบัดนี้จังได๋อยู่เลยบัดนี้ฮักดิบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเพิ่นออกลูกมาพอแล้ว เพิ่นออกลูกมาเพิ่นให้โชคเนาะ
แม่น
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเสียสิพาไปตามแนวทางเลข8สำนักเนาะเฒ่า
ครับ แต่สำนักบน
บน ค่ะ งวดว่างหันนี่ประสบความสำเร็จ
เป็นงวด แม่นงวดนี้งวดที่สองแล้ว
ค่ะ งวดที่2แล้วงวดนี้
โอ้มาสามตัวเลยดิ
เนาะ
ครับ
3ตัวขอบคุณแนวทางBNY แล้วก็พ่อชลบุรี กอยใจ ปลายฝันเนาะเถาะ
แอดไลฝัน
แอดปลายฝัน
อจานาย
พ่อจ่านายแม่เลขลอก
ครับ อาจารย์คนบ้านเอง
อาจารย์คนบ้านเอง
ครับ
ก็จะเอาพอสำเนียงมาอีกค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะทีมงานเลขบนดิค่ะ งวดว่างหันน้ำเชี่ยล่องมาเฮ็ดให้ FC เบิ่งถ้าไล่ย้อนมาตั้งแต่ แม่เลขลอกมา หาน้ำเชี่ย
ครับ
เขาคือเก่าแม่เฒ่า
แม่น
ค่ะ เขาคือเก่า
เขา
ขอบคุณแนวทางอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะอีกบ่กี่มื้อก็เลขออกแล้ว
ครับผม
ขอให้ FC แฟนคลับของน้ำเชี่ยเพิ่นถือ3ตัวตรงคือจังงวดว่างหันเนาะ
ครับ
ดวงไผดวงมั่นอีกล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะน้ำเชี่ยเฮ็ดออกไปให้วิเคราะห์เบิ่ง เสนอเป็นเพียงแนวทาง วิเคราะห์ไปน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อย่าว่าเลขหลายถ้า FC ไปเบิ่งหลายทีเพิ่นจะรู้ว่าเลขดับไผอยู่ไผบ่อยู่ไผอยู่ดีไผหลุดดีจังซี่เนาะ
ครับ
ให้เอาเลขดับมาตัดออกเด้อค่ะถ้าเพิ่นมีทุน คันคิดว่า15คู่ที่น้ำเชี่ยจะให้ FC เบิ่งอยู่นี่เขาก็เอาหมดเนาะ
แม่น
ค่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม8สำนักเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดนี้เป็นงวดที่2ที่น้ำเชี่ยเฮ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม8สำนักมีไผแน่ FC ฟังเอาเด้อค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยบ่ได้เขียนให้ FC เบิ่งมันหลายเนาะ
ครับ
ก็จะมี BNY ค่ะ BNY น้ำเชี่ยบ่ได้ลงตัวใหญ่ๆให้ FC ไทย FC เพิ่นล่อของสำนัก BNY งวดวันที่1 ธันวาเพิ่นได้ตัวใดเท่า
ครับ 5679ได้ครับผม5679 BNY
งวดว่าหันเพิ่นไปลักลอย
เมียน
ค่ะ เอางวดนี้ก็เพิ่นได้5679เนาะ
ครับผม
ค่ะ B and Y เด้อค่ะ B and Y ถ้า FC เพิ่นรอ ค่ะ8สำนักก็มี B and Y พ่อชลบุรีพ่อจ๋านายเลขกำลังวันเนาะ
ครับ
ค่ะก้อยใจปลายฝันค่ะ SV ค่ะ พ่อจ๋านายเพิ่นมี2ชุดดิ
แม่น
เฮาก็เอา2ชุดมา2งวดค่ะ แม่เลขล็อกแล้วก็ เลขดับที่น้ำเชี่ยเอามาตัดก็คือแม่เลขล็อกกับพอสำเนียง
ครับ
ค่ะ กับพอสำเนียงที่เพิ่นบ่ค่อยหลุดเลยนะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็สำหรับหลักร้อย น้ำเชี่ยก็จะเอาอีกครั้งก็คืออาจารย์คนบ้านเองเนาะ
ครับ
ค่ะ หลักร้อยเพิ่นดับหลักร้อยหาตัว บัดนี้น้ำเชี่ยก็เอาแม่เลขล็อก มาตัดออก
ครับ
เพิ่นดับแม่นนะ
แม่น
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะมาค่ะงวดว่าหันนี่ประสบความสำเร็จเนาะ
ครับผม
ค่ะตัดแล้ว8สำนัก มันได้แค่นี้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ เข้า3ตัวตรงเนาะ
แม่น
เข้า2ตัวตรงค่ะ นี่ ให้ FC ไป ตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าน้ำเชี่ยเฮ็ดมันได้ถ้าได้6ตัวประกบก็จะได้15คู่เนาะ
ครับ
ค่ะถ้าเสียเลขดับสำนักใดให้ FC ตัดน้ำเชี่ยเสีย พอสำเนียงอยู่ ค่ะ นี่ค่ะ สุดเต็มเนาะ
ครับผม
ยังเท่านี้ อ๋อ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะมาแล้ว8สำนักมาครบบน งวดนี้ได้ครับผม
ค่ะ
เห็นออกมาแล้วครับพี่น้องเนาะ ได้4 6 3 5 7 8 4 6 3 5 7 8ส่วนหลักร้อย หลายแน่เนาะ
ค่ะ
3 4 6 8ครับ
หลายแน่แล้วก็เพราะว่ามันบ่ส้นเลขดับแม่เลขล็อกแม่เฒ่า
ครับ
แล้วก็พอสำเนียงอีกบ่ส้นน่ะนะ
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมบ่ส้นพะนะมันส้นเลขดับอีพอมันก็เลย ได้หลายนะ
ครับผม
ค่ะ
ตัดบ่ได้
ตัดบ่ได้ค่ะจาก5โต เหลือ4โตจังซี่แหม
เหลือ 4ตัวครับ
เฮ็ดจังไดค่ะท่านผู้ชมซอยน้ำเสียเด้อค่ะ ซอยตัดหรือว่างวดนี้เบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ได้5โตนี่มีตัวอ่อนอยู่ดิเฒ่า มีตัวอ่อนอยู่นี่
แม่น
ตัวอ่อนก็คือ 7กับ4
7กับ4ตัวอ่อน
ค่ะ ตัวอ่อน นี่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่กล้าตัด เคยเฮ็ดมาแล้วประกบเลขตัวใดอ่อนมากก็มีเนาะ
แม่น
ไปหลักร้อยก็มีเท่า
ตัวอ่อนคือว่าส้นบ่หลายเลยครับผม ส้นบ่หลายใน8สำนัก
แม่น ตัวแก่เด้เท่า
ตัวแก่นี่
6
6
ตัวแก่6เด้อค่ะท่านผู้ชม6ค่ะ
ตัวแก่นี่6
6เดี๋ยว ตัวประกบเดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อค่ะ FC เบิ่งอันนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม เบิ่งตัวนี้ เดี๋ยวให้ FC เบิ่งกันเถอะ นี่แม่เฒ่า เฮาเฮ็ด
นี่เนาะ
อันนี้ของแม่เหล็กหรอก อันนี้8สำนักพุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม8คนพุ่นเด้อยู่นี่
8สำนักที่ไล่เมื่อกี้นะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ มันคือมาส้นกันซั่นเด้ บัดนี้ถ้าน้ำเสียกับเก่ามาเสียไล่เฮ็ดไล่เบิ่งย้อนนี่ก็ส้นกันอีกแม่ค่ะท่านผู้ชม นี่ไล่เบิ่งแล้ว
เป็นเรื่องที่ดีอยู่เด้
นี่ค่ะแต่ว่าน้ำเสียยึดของแม่เพิ่นก็คือเลขดับ
ครับ
บัดมาเบิ่งงวดนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมบัดก่อนจะไปเบิ่งตัวประกบ งวดนี้เป็นจังไดเฒ่า
งวดนี้ก็ชนกัน
ชนกันหมดเลยทีนี้
ชนกันหมดเลย
หมดสุโตตัวเดียวกันเด้เฒ่า
แม่นเหมือนงวดว่างหันเลยครับพี่น้อง ครับ
มันเฮ็ดได้มาแบบนี้ไหมค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวแห้งที่สุดก็คือ6นะคะ6อันนี้เฮ็ดไปตามสถิติเด้อค่ะเฮ็ดตามสถิติเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำเสีย
เอา ค่ะ
เบื้องหลักลอยดีๆ
ค่ะ
ก็อยู่ในเลข8ตัวคือเขา
งวดว่าหันได้เท่า
ว่าหันหลักร้อยบ่เพิ่นก็อยู่ในหันล่ะแต่มันบ่เป็นหลักร้อย เลขอยู่ในหันคือกัน
หลักร้อยก็อยู่ในนี่เนาะนี่
แม่น 1
นี่
บัดนี้เลข6 ตัวก็
ค่ะท่านผู้ชม
อาจบ่แน่เด้อครับพี่น้องอาจจะเป็น3ตัวคือเก่า
เดี๋ยวจะมาสรุป3โตกับ FC อีกเทื่อหนึ่งค่ะ
ครับ
อย่างงงอย่าสับสน น้ำเสีย พยายาม เหตุการณ์บ้านมาฝากพี่น้อง FC เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ เฮาบ่รู้ว่าเลขตัวใดสิเข้าสิหลุดเฮาเฮ็ดไปตาม สถิติ ทางเดินเลขของเพิ่น มันเข้าจักงวดแล้ว ค่ะ เนาะ
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมเสนอเป็นเพียงแนวทาง บัดนี้เราจะประกบเลขเนาะบัด
วิ่นกันเลยบาดนี้
วิ่นกันค่ะท่านผู้ชม เอากำเชียอ่านในบัดนี้
8สำนักครับพี่น้อง ได้15คู่ได้ครับผมชุดเต็ม
ค่ะ
ก็จะมี46 43 47เอาตัวที่ครับผม46 43 45 47 48 63 67 65 68 37 35 38 57 58 78ครับผม
เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะขีดเส้นโตที่ แรงกว่าหมู่เด้อค่ะท่านผู้ชมสิติดตัวไหน นี่ค่ะ อันจักสิมาคือบ่มาก็บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ติด6คือมาอันดับหนึ่งเลย เนาะ
แม่น
ได้5คู่ เนี่ยติด6
46 48 63 67 65 68
ตัวร่องลงมา ที่น้ำเชี่ยกับกล่องน้ำเชี่ยเห็ดก็คือ3ที่บันเทา
แม่น
ตัว3ถ้าติด3แล้วค่ะท่านผู้ชม ถ้าติด3ถ้าติด3นี่ ร่องลงมาอีกก็คือ5
จริงๆก็3กับ5เนาะ แม่น
ตัวเด่นจะมี
เด่นเด่นนี่
6
6
3
5
5นี่ ตัวเด่นนี่ก็คือ บ่แน่อาจจะ3ตัวอยู่นี่
3ตัวอยู่นี่
โอ้ยอันใดก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น คือว่าชนกันหลายได้ครับผมตามลำดับเลย
คันนี้นี่ คันว่าหลักร้อยเอ้าเฮาก็เลี้ยงถือก็ได้แถวนี้6 3 5นี่บ่ หรือว่าเพิ่นว่าเลขสิบ่ออกอีหยังก็เท่านี้
ขี้
ขี้ โยนไปเป็น3หรือว่าจะเอา5
6 3
3 6จังซี่ค่ะท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เด่นที่สุดคือ6เด้อค่ะท่านผู้ชมเด่นที่สุดคือ6ฟังดีๆเด้อค่ะ ตัวรองลงมาก็คือ3รองลงมาอีกก็คือ5ค่ะ แล้วก็เลยเฮ็ดให้ FC เบิ่งย่านเขากอดกันค่ะ3ตัวนี้เนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่า น้ำเชี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นดับแม่นมากค่ะท่านผู้ชมบ่ว่างวดนี้สิอยู่บ่ ก็มาเชียร์กับน้ำเชี่ยก็เห็นก็คือ7
เป็นดับ7เลยครับผม
เพิ่นดับ7อยู่ดีบ่เฮาที่เจ้าเห็น
อยู่ดีครับดับบนตัวเดียวทุกหลัก
ถ้าเพิ่นดับ7อยู่ FC จาก15คู่ก็เหลือแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คู่
เอาออกหาตัวเนาะ
เอาออกหาที่ติด7
ครับ
นี่ค่ะถ้า FC มีความสามารถ คิดว่าเลข15คู่อยู่นี่เข้า ให้ FC ตัดออกอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ให้ FC ตัดออกอีกค่ะ น้ำเชี่ยเฮ็ดมาส่ง FC ได้แค่15คู่ให้ FC ตัดซอยกันค่ะท่านผู้ชมอย่าด่ามาว่าเลขเยอะอันนี้ข่อยเฮ็ดไปตาม สูตรที่เพิ่นเข้าเพิ่นส้นกันแล้วมันมานี่ค่ะมันมาให้ FC ไปหาตัวมาตัดออกเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม หรือว่า FC สิถ่าพออีกนี่เห็นบ่ เนาะเฒ่า
อืมครับ
หรือว่า
สายด่วน
FC สิถ่า พอบุรีรัมย์อีก98เพิ่นก็เข้าได้เฒ่า 6โตคือกัน
แม่น
ต่อมาก็ยังมาบัดนี้เข้า3ตัว98นั้นมันออกหาบเนาะเพิ่นก็เข้า3ตัวนี่
ครับ
ผู้นี้ FC ก็อย่าลืมเพิ่นเด้อค่ะนี่ ก็สุดยอดคือกัน
มาครบบนล่างด้วยกัน
ที่จริงมาครบบนนั่นล่ะ <laughs> มันเลยเฮ็ดนี่ตัวนี้อีกเท่าเนี่ย พ่อบุรีรัมย์เอามาเทียบกันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะสรุปให้ FC อีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ
ครับ
รออีพออีกก็ได้ค่ะเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ คือว่าเท่า
ก็มาทิศทางเดียวกันคือยังหน่วยว่างหันเลยครับพี่น้อง
แต่ว่าก็แปลกดีค่ะท่านผู้ชมเป็นหยังคือไปส้นกับแม่เลขหลอกหมด
ครับ
ก็สิว่าจั่งซั่น เลขต้อง8คนพุ่นแหม
แม่น8คน8สำนัก
บัดนี้แม่เลขล็อกคนเดียวแม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะคนเดียว น้ำเชี่ยเฮ็ด ยังตกใจเลยเนาะ
ครับ
ค่ะยังตกใจเลยเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปสรุปเลข3ตัว เลขมีที่มาพร้อม ค่ะ แล้วก็แม่เลขล็อก ก็ติดไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดเป็นเพียงแนวทางเพราะว่างวดว่าหันเขาเจ้าเขาเนาะ
แม่น
ค่ะ เสียงลมเขา กล่องบ่ค่ะท่านผู้ชมลมคักคักค่ะ บักฮุ่งก็งามเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
แถวเรียงกัน
เป็นแถว ว่าแม่นสิบ่เกิดก็เกิดเนาะ
ครับ
ค่ะถ่ายให้ FC เบิ่งก่อนค่ะ เอา
สุกเลย
หลังบ้านเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่หลังบ้าน ข้างหลังบ้านหัวนี่ก็เป็นหน้าน้ำเชี่ยแล้วก็ แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ปลูกกล้วยค่ะ ปลูกกล้วยก็มาเชียร์ก็ซื้ออัน หมากอิหยังคือเฒ่าหมากไฟบ่
หมักไฟ
หมากไฟกับอัน
มะพร้าว
หมากพร้าวมาปลูก
พร้าว
เลาะสายนี่ค่ะท่านผู้ชม อีกจักปีก็ได้กินเนาะ ค่ะ ไปใจละแมวข่อย
มาแล้วนี่เลย
เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปต่อไปน้ำเสียจะนำเสนอเลข พ่อชลบุรี
แม่ พ่อชลบุรีเนาะ
ค่ะ พ่อชลบุรีมาครบล่าง ปีนี้ยังไม่หลุดค่ะ เพิ่นมีหลายสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปต่อไปมาครบล่างค่ะ ไปสายลากินข้าวไปลูก กินข้าวไป กินข้าวไปเลี้ยงกะหักเนาะค่ะท่านผู้ชมเลี้ยงหยังกะหักอันนั้น
ป้าไปกินข้าวแล้วดิ
ค่ะ อย่ารังเกียจเด้อค่ะ เลี้ยงหยังกะหักค่ะ นี่ล่ะอีกสี่ตัวนี่ล่ะ สิเลี้ยงไว้ กองมาเสียสิไปเฮ็ดมัน
แม่น บ่รู้ว่าตัวแม่มีจักตัวแต่ว่าซองเมืองเนี่ยตัวแม่หลายอยู่ ในสี่ตัวนี่
เจ้าเบิ่งดีหลอนบ่ <laughs> ละ
บ่สองตัวกับสามตัวตัวแม่
ลาบอกเลขแม่อีกเนี่ย ละ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับผม
ขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะถ้า FC สนใจก็ให้ทักไลน์มา เบอร์ที่ขายครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่เกามาเชียร์สิบอกนี่ค่ะ
ครับผม โดยตรงเลยได้อครับพี่น้องครับเฉพาะพี่น้อง
ค่ะ
FC ที่สนใจครีมสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
0624918916 ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกเบอร์หนึ่ง FC ว่าใส่บ่
อีกเบอร์ก็ใส่ได้อครับพี่น้องครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ที่เพิ่นอยู่ในเบอร์เก่าไลน์เก่าก็ยังใส่คือเก่าได้อครับผมครับขอให้เลือกไลน์ใดได้หนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ คันลงท้าย16เป็น เบอร์สั่งครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพราะว่า FC แฟนคลับของน้ำเชียเพิ่น ก็สิจำได้อยู่
แม่น
ลงท้าย
0683
ค่ะ 0683ค่ะใส่เหมือนเดิมค่ะ
ครับ แม่น
บ่เปลี่ยนเด้อค่ะท่านผู้ชม ใส่เหมือนเดิมค่ะ เอามาเข้าเรื่องครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก็จะมีสบู่เซรั่ม แล้วก็ครีมขมิ้นเด้อค่ะ
ครับ
แล้วก็ครีมทาผิวค่ะท่านผู้ชม
แม่น
นี่ค่ะครีมทาผิว ครีมทาผิวแล้วก็ แป้งตลับเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะโต๊ะมันหน่อยไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แป้งตลับกันแดดค่ะใส่ดีนะค่ะแป้งตลับค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่า3อย่างนี่ ยอดฮิต
แม่นยอดฮิตเลยเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
FC ว่าใส่ดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น
สบู่นี่ช่วยให้ หน้าสอหน้าใสค่ะ
ครับ
ฝ้ากระจางเด้อค่ะท่านผู้ชม เซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวให้หน้าเต่งตึงเนาะ
แม่น
หน้านุ่มค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เบิ่งจาก FC สั่งเด้อค่ะ เพิ่นสิขาดตัวนี้บ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมนี่เซรั่ม
แม่น
ค่ะ ต่อมา ครีมขมิ้นนะคะท่านผู้ชมครีมขมิ้นทาเฉพาะยามกลางคืนเนาะ
แม่น
ค่ะใช้ดี เนื้อนี่นุ่มเด้อค่ะท่านผู้ชมเนื้อนุ่มค่ะ นุ่มหมดสองตัวนี้เนาะเถาะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ครับ
เนื้อนุ่ม
เอาลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้องจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ใบหน้าเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จั่งเก่ามาเชียร์ใส่ FC ก็เห็นเด้อค่ะเพราะว่า
แม่น
หน้าสองคนนี่ หมองคล้ำค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าบ่สอบ่ใสน้ำเชียกับเก่ามาเชียร์ค่ะ
ครับ
เก่ามาเชียร์เพิ่นหน้าคล้ำ หน้าบ่ใสเนาะเฒ่า
แม่นหน้าค่ำหน้าบ่เกลี้ยงเป็น
ค่ะ
ค่ำๆแล้วครับพี่น้องเนาะ
ดีอย่างหนึ่งเก่ามาเชียร์เพิ่นบ่เป็นฝ้า
ครับ
ถามว่าผู้ชายสิเป็นฝ้าได้จั่งใดผู้ชายเป็นฝ้าเด้อค่ะน้ำเชียเห็นเนาะเฒ่า
แม่น แม่น
ค่ะ น้ำเชียเดะบัดนี้น้ำเชียหน้าหมองคล้ำแล้วก็หน้าเป็นกระหน้าเป็นฝ้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หน้าเป็นกระกับเป็นฝ้านี่หลายปีคักเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
อยู่กับน้ำเชี่ยเป็น20 ปีแล้วครับผม
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เปลี่ยนครีมนี่
แม่น
ว่าแม่นเว้าเล่นค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวใดดีน้ำเชียก็จะทดลองถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันน้ำเชียจะหยุดใช้คือจั่งของน้ำเชียนี่ถ้า FC เพิ่นแพ้เพิ่นแสบเพิ่นคันให้หยุดใช้ทันทีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาไปทดลองเบิ่งก่อนค่ะ เที่ยหน้ามันสอมันใสคือน้ำเชียกับเก่ามาเชีย
แม่น
ถามว่ากะฝ้าน้ำเชียยังมีบ่มีค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียเชื่อว่าแม่ FC ทุกท่านเพิ่นลองครีมมาหลายโต
ครับ
กะฝ้าบ่ออก แต่ว่าเฮ็ดให้เฮาจาง
แม่น
แล้วที่สำคัญน้ำเชียก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งว่า หน้ามันใสขึ้นแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หน้าใสขึ้นหม้องนี้สิบ่มีฝ้าเลยนี่
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมมันก็ใส่ สิครึ่งปีแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเฮาก็ต้องใช้เวลาเนาะ
แม่น
ค่ะ หน้ามันสอมันใสมันแบบว่า
มันเปลี่ยนแปลงอีหลีเดะ
เฒ่าปกติเฮาใช้
ครับ
2-3 เดือนอุ้ยคือดีแท้
แม่น
ใช้ไปบัดนี้
ไปกลับมาหม้องเก่าอีกครับผมแต่ว่าครีมที่ว่าในชุดนี้ครับพี่น้องเนาะสบู่มื้อนี้
แหล ค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะแป้งตลับก็ใส่ดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น
อันนี้เป็น ยอดฮิตไปแล้วค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ